หมายเลขแปดเอ่อหนึ่งศูนย์แปด ครับชัยวัฒน์สมสวย เอช วาย บี จี ที Garage หมายเลข หนึ่งหนึ่งแปด ครับไฮควิงลีจาก Top Racing Garage ครับ หมายเลข หนึ่งหนึ่งเก้า วิสุปริยพานิชจาก Wise Mister Garage และหมายเลข หนึ่งสองศูนย์ ครับ นินินบนิพนธ์ตุลาการครับ ทีมอู่ช่างเหน่งคลองห้า
นี่ทั้งหมดคือ ยี่สิบสี่ ขุนพลครับ
โอ้
ในรุ่นของ Pro Six
ครับ
นะครับคันแรกเข้ามาวิ่งก่อนเลย คนที่ปลุกกระแสรุ่นนี้ครับ
ครับ
ปั่นโซเชียลไม่หยุด พร้อมก่อนชาวบ้านเขา
อ่า
แต่สุดท้าย สอง วันสุดท้ายบรรลัยจักรทั้ง สอง วันครับ
<laughs>
Speed D Pro Shop สยามโมโตไทฟ์ จี ที กลาดราม เจ็ดสิบเจ็ด
Up next is car number thirty-two, Benjamin Schmeik Kun, Speedy Pro Shop, Siam Prototype G T Garage, Ram seventy-seven with his R thirty-two. This car is sixteen hundred horsepower. Fastest time was eight point zero. The engine is R B thirty.
สวย ไม่ค่อยเดินสองอ่ะสองไม่ค่อยเดินสองหายกล้องไปไหน
กล้องก็หาย
เอิมแปดสี
โอ้แปดสี่ห้าหนึ่งครับ
่ห้าหนึ่งไม่ดีครับ ถ้าเวลานี้ไม่ดีแล้วครับ
ครับผม เวลาตัดตัวในรุ่นนี้ครับ แปดจุดแปด ครับ แปดจุดแปด
ผ่านการตัดตัวแต่แปดสี่ไม่ดีครับ
แล้วก็รุ่นนี้เราเอาแค่ สิบสอง คันครับ จากทั้งหมด ยี่สิบสี่ คัน
เพราะเร็วสุดเนี่ยอย่างไม่เป็นทางการเนี่ย
ครับ